สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมเอามีดเครื่องมือนะครับผม DEWALT นะครับ มารีวิวให้ชมนะ ผมสั่งมาจากในแอป Shopee นะครับผมได้มาในราคาตัวมีดนะสามร้อยสามสิบ บาท ค่าส่ง สามสิบ บาทเป็น สามร้อยหกสิบ บาทนะครับนี่ เป็นมีดสำหรับช่างนะครับ ผลิตประเทศจีนนะ เขาโฆษณาว่าเป็นสแตนเลสนะครับผม เขาโฆษณาว่าเป็นสแตนเลส เบอร์อะไรเนี่ยผมเดานะว่าน่าจะเป็นพวกตระกูล สี่สี่ศูนย์ นะครับ แต่จะเป็น เอ บี ซี เนี่ยบอกตรงว่าไม่แน่ใจจริงๆนะ อันนี้ผมยังไม่ได้แกะเลยนะนะครับ ซองเนี่ย ก็เป็นสไตล์ช่างสไตล์ของ DEWALT เลยนะ ที่แบบแข็งแรง แข็งเลยแหละเนี่ยนะครับผมเห็นไหม ก็เอาไว้ใส่ลังเครื่องมือเอาไว้ตัดสายไฟตัดอะไรพวกนี้ครับน่าจะได้อยู่นะ นี่ไม่มีอะไรนะขอใช้นะครับไม่งั้นไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ใช้ <laughs> จริงๆใช้นี่ของมันดีกว่าง่ายกว่า เนี่ยนะครับผม ก็ยังไม่ได้ลองคมยังไม่ได้อะไรเลยแกะกันเห็นๆเลยนะว่าเป็นยังไงนะครับ รัด cable tie อะไรมาขนาดไหนเลยเนี่ยอืม โอ้แน่นผมเคยสั่งมานานและลืมนะครับแล้วก็คนขอซื้อต่อไป ซองแน่นเลยนะ เดี๋ยวหลุดโดนมืออีก ถ้าหลุดก็วิ่งไปทางนู้นเลยแล้วกันนี่นะครับไม่หลุดที่ดังแก๊กๆคือตรงนี้มันตี เมื่อกี้นะครับผมนี่ก็เหน็บเข็มขัดนะครับ ค่อนข้างที่จะ ใส่เข็มขัดช่างอ่ะนะ กว้างๆยาวๆนะครับประมาณหกเซนเห็นไหม นะครับ เข็มขัดหนาๆเลยห้ามิลหกมิลนะครับ ก็ <coughs> เดี๋ยวผมไปเอาที่ทำความสะอาดแป๊บหนึ่ง ใส่ถุงมือกันกันบาดดีกว่า ของใหม่ๆมันมักจะคม แล้วเดี๋ยวจะไปทำงานแล้วนะครับเดี๋ยวงานจะงอก นี่นะครับ สแตนเลสเงาเชีย คมนะครับเป็นแบบสแกนดี้กายนะครับผมก็คือใบลงมาเต็มๆแล้วก็มาปาดคมลงตรงนี้นะครับผม ก็เหมาะกับงานหนักคือจริงๆงานแคมป์ก็ไม่น่าเกลียดนะถ้าเป็นสแตนเลสด้วยนะครับผม ก็ดูแข็งแรงดีถูกที่สำคัญถูกด้วยสามร้อยสามสิบบาท ของแท้แน่นอนจากจีนนะครับ น่าจะควบคุมการผลิตโดยยี่ห้อนี้นี่แหละนะครับผมเนี่ยเขาเขียนว่าสแตนเลส steel นะครับแต่ไม่ได้บอกเบอร์ ด้ามสไตล์เครื่องมือช่างเลยนะจับถนัดแน่นหนาใหญ่นะครับเดี๋ยวผมจะชั่งน้ำหนักให้ดูนะขอขอดูคมก่อนว่าเป็นยังไงมีดโรงงานนะ มีดโรงงานทำมาเป็นแบบ เป็นทีละ หลายๆร้อยหลายๆพันเล่มเปรียบเทียบกับมีดช่าง ที่ทำทีละเล่มนะครับว่าคมจะเป็นยังไงนะ แต่ไม่ได้ไม่ได้ว่าเออช่างไหนนะ โอ้โห คือแบบ หวานมากทุกคน เห็นไหม หวานกว่าผมรับอีกอะ เขารับด้วยเครื่องอะไรมาจะให้ว่าจะคนรับเป็นเล่มๆก็ไม่น่านะเพราะมันเยอะมีดโรงงานนะครับ อ่ะมาดูกันนะ ใบยาวเท่าไหร่นะครับหนาเท่าไหร่ ประมาณสี่นิ้วนะทุกคนเห็นไหมครับ ประมาณสี่นิ้วนะส่วนตัวด้ามนะครับประมาณห้านิ้วนะครับ ความกว้างของใบคือผมดูแล้วมันเหมือนไอ้นี่เลย มอลไนฟ์นะครับ เพอๆสองนิ้วเพอๆให้มอลไนฟ์ผลิตหรือเปล่าก็ไม่รู้ผมเดาผมเดาเดาล้วนๆนะมั่วนะ นะครับ เพราะว่ามันเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับแล้วตรงนี้ drop ลงมาหน่อยหนึ่งนะครับก็ออกคล้ายๆกึ่งกึ่งโบวี่เล็กๆนะครับ เอาไปใช้แต่ก่อนผมจะใช้ยี่ห้อหนึ่งผมใช้เหล่าด้ามขวานนะไม่เสียดายมันร้อยกว่าบาทไงเออใช้ไปเถอะหมดคมก็รับใหม่ไม่ยากนะครับ ศูนย์ สองจุด หก สองจุดเจ็ดนะครับ สองจุดหก มิลนะ เอ่อถ้าเป็นของมอลไนท์ก็ประมาณนี้แต่ถ้าเป็นใบที่ต้องการความแข็งแรงมากๆของเขาจะสามมิลนะครับ ก็ใช้งานแคมป์งานเฉือนงานแร่งานเหลาแต่งานถาก ไม่แน่ใจจริงๆบอกตรงด้วยว่าเบอร์เหล็ก นะครับ เออ คือผมบอกตรงนะผมเห็นลักษณะเงา ที่มันไม่เหมือนกัน นะครับไม่เหมือนกันของใบทุกคนเห็นไหม มันจะมีชั้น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 เนี่ยนะครับ แต่ตรงกลางตรงนี้ไม่เห็น ไม่เห็นเส้นนะคือที่ผมเห็นและพูดแบบนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นน้ำยาที่เขาเคลือบมา จริงๆไม่งั้นเช็ดมันก็ต้องออกสิ คือกลัวว่าแกนกลางเขาเนี่ยจะเป็นคาร์บอน และด้านข้างเนี่ยเป็นสแตนเลสนะครับ ข้อดีคือมีโอกาสสูงด้วยข้อดีคือแข็งแรงไงช่วงคมเนี่ยที่เป็นคมที่เป็นคาร์บอนเนี่ยจะแข็งแรงแล้วก็ได้คุณสมบัติต้านสนิม เออว่ะมันคล้ายมากเลยมันคล้ายมากเลยแต่ในสเปคของเขาตอนเขาขายเขาไม่ได้เขียนบอกขนาดนั้นไง ถ้าเขาเขียนบอกขนาดนั้นผมก็จะโฆษณาให้หรอก แต่ใช้คำว่าคล้ายแล้วกันนะครับ อ่ะน้ำหนักเท่าไหร่ อยู่ตรงนี้นะ balance นะครับผม ก็พอได้อยู่นะใช้งานสับซอยนะครับ น้ำหนักหน่วยกรัม กรัมมานะครับ ร้อยสองกรัมหนึ่งขีด นะทุกคนรวมซอง ซองดีซองแน่น อืมนะครับรวมซอง ร้อยสี่สิบเจ็ดกรัมยังไม่ถึงสองขีดเลยเบาเลยใช้เดินป่าพกผมว่าได้เบาวิวเลยนะครับเอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินได้นะครับ แล้วถ้าใครจะไป modify แท่งจุดไฟตรงนี้ผมว่าขูดได้ ขูดได้ นะขูดได้นะครับผม ขูดได้แน่นอนนะดูจะดูอย่างนี้นะดูคมนะครับไม่เขาไม่ได้ลบคมมา มันอาจจะลบมานิดๆนะแต่ว่าพอได้ขูดแน่นอนนะครับผมก็ แนะนำนะครับ ผมว่าของดี ราคาถูก ทำไมถึงว่าของดีว่าเราใช้เครื่องมือยี่ห้อนี้อยู่นะครับผมและเป็นมีดแบรนด์ ยี่ห้อเครื่องมือเนี่ยเขาคงไม่ทำแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะแบบไม่คิด เหมือนมีดก๊อปปี้ต้องพูดพูดแบบนี้นะครับ <laughs> เพราะมีดก๊อปปี้มันไม่ต้องคิดอะไรมากเพราะมันไม่มีเรื่องของแบรนด์นะครับผม แต่แบบนี้นะครับเออซื้อมาใช้ก็ได้อยู่นะนะครับ ไม่น่าเกลียด ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะที่ติดอ๋อขายไหมขายซื้อมารีวิวแล้วก็ขายนะครับ สามร้อยห้าสิบรวมส่ง อี เอ็ม เอส นะครับผมอย่าต่อเลยนะเพราะผมได้มาสามร้อยหกสิบต้นทุนนะครับผมลดไปสิบบาทแล้วนะครับขาดทุนค่าส่งอีกเอามารีวิวเพื่ออยากให้เห็นนะครับผม ถ้าใครซื้อไม่ทันก็กดซื้อที่ลิงก์ที่มันจะขึ้นอยู่แถวๆตรงนี้นะครับตอนต้นคลิปหรือตอนปลายคลิปนะครับถ้ากดซื้อลิงก์นี้มันจะวิ่งไปหา Shopee นะครับก็เป็นการช่วยสนับสนุนผมสามร้อยผมจะได้ประมาณประมาณสักบาทกว่าๆนะครับ ต่อการกดซื้อหนึ่งครั้งก็ดีนะครับเป็นค่าขนมรวมไปทีละบาทสองบาทนะครับบางคนบอกว่าอย่าเห็นกับเงินเอาลิงก์มาแปะอย่าเห็นกับเงินน้อยๆนะครับ คือ บอกว่ายังไง เงินน้อยมันก็เงินนะครับผมพอเอามารวมๆกันมันก็เยอะนะครับแล้วผมก็เอามาเป็นส่วนลดมีดให้เพื่อนๆต้องบอกแบบนี้นะครับผมต้องขออนุญาตนะครับ ที่พูดแบบนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ทำปก